โอ้โห เป็นกัปตันหรือเป็นสไปเดอร์แมน
เลือกไม่ได้
<laughs>
อยากมันยืดอ่ะ รถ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 
มาทางนี้ เดินกับเก๋นี่ โอ้มีเสียงไก่ด้วย
ไก่
นี่ตาตาตั้งหลักไม่ถูกเลยนะ
ไก่
จะวิ่งไปข้างหน้า จะวิ่งถอยหลังเนี่ย เอาไง
รถรถหลบหาเก๋ก่อน
มาเก๋ก่อนเร็ว รถมา
รถเร็ว
โค <laughs> อยากจะเล่นอีกแล้ว ไม่เล่นหรอก
ไม่เอาไม่เอา
เพื่อนอาบน้ำแล้ว
ไม่ได้ลูกเดี๋ยวไม่สบายเดี๋ยวไปหาหมอนะ รถโคกลับบ้านแล้วลูก
โอโค แล้วโคกลับบ้านไปแล้วนี่มีแต่อันนี้แล้วลูก มีแต่ที่ตั้งแทนแล้ว
ไปดูหน้าบ้านดิมีไหม
รอด้วย โห เห็นน้ำตกเปล่า เห็นน้ำตกเปล่า ต้องใส่เต็มยศขนาดนี้เลยเหรอ กลับบ้านกัน น้ำไม่ได้เล่นขอนอนดูก็ยังดีใช่ไหม โอ้ดูทำไฟห้าง โอ้โหมีไฟห้างด้วย จะเกินไปแล้วนะ
ใช่โอเค ไป
ไหนได้แผลตรงไหนชี้สิดูหมูกหน่อย
ตรงไหนแดง เจ็บเจ็บ
ตรงไหนชี้หมูกก่อน ชี้สิเจ็บตรงไหน
เจ็บ
วิ่งตามมาเร็ว มาเร็ว <laughs> ไปหน้าฟัดหน้าเหวี่ยงงั้น หนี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 
อุ้ย
อู้
มาเร็วๆวิ่ง
<laughs>
เร็วจะถึงบ้านแล้ว